แต่ละข้อสอบต่างกันไหมต่างนะ อย่างถามว่า เอส เอ็ม ที อี กับจุฬาภรณ์เนี่ย ข้อสอบเขาเหมือนกันกี่เปอร์เซ็นต์ครูจะบอกไว้แค่ว่า เอส เอ็ม ที อี เนี่ยเหมือนกับจุฬาภรณ์อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีความต่าง อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีความต่าง ดังนั้นแต่ละข้อสอบเนี่ยถามว่าแล้ว เอส เอ็ม ที อี เหมือนกับ Gifted มากไหม เออ ก็ตอบได้เลยว่าแทบจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างจะสูงเลย คือจะใช้เรียกว่าคนละแนวเลยอะนักเรียน Gifted กับ Gifted กับ เอส เอ็ม ที อี อย่างเงี้ยก็ไม่เท่ากันเนาะ Gifted Gifted เนี่ยคือห้องพิเศษทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่มีก่อนหน้าที่จะมี เอส เอ็ม ที อี คือเป็นอันเดิมๆ เอ่อ หลายๆโรงเรียนก็อาจจะใช้คำว่า เอ่อ อะไรนะ ตัวย่อเยอะมากเนาะ อย่างของสาธิตก็ใช้เป็นอะไรนะ ห้องเซม ห้องอะไรอย่างเงี้ย ตัวย่อทั้งสเต็มทั้งอะไรอย่างเงี้ย checklist หรือแจกนะคะ แจกในบ้านเขียวนะคะ เนี่ย ทักบ้านเขียว เนี่ย แต่ต้องใส่ at ด้วยนะ แซดด้วยนะ อ่ะ checklist จะเป็นอย่างนี้ เพื่อที่จะให้ทุกคนเริ่มต้นได้เนาะ เพื่อจะให้ทุกคนเริ่มต้นได้ก็คือว่าจะมีส่วนที่เช็คความพร้อมของตัวเองเนาะ มีส่วนเช็คความพร้อมของตัวเอง นี่คือเรื่องที่จะออกข้อสอบที่จะมีเหมือนและความแตกต่างของแต่ละชนิดห้องเรียน อย่างอันเนี้ยจุฬาภรณ์นะคะ ครูแยกหัวข้อออกมา ซึ่งจะแตกต่างกับชุดที่ครูโชว์เมื่อวาน ก็คือครูแยกคณิตศาสตร์ที่เป็น optional ที่เป็นเอกลักษณ์ของจุฬาภรณ์ที่ครูต้องแบ่งออกเป็นความน่าจะเป็นแบบง่าย แล้วก็สมการเชิงประยุกต์ที่เขามีของเขาอะ เออ แต่ เอส เอ็ม ที อี ไม่มี อย่างเงี้ยที่จะยากแยกออกมานะคะ อย่างของวิทยาศาสตร์ก็จะบอกแบ่งออกเป็นชีวฟิสิกส์เคมี แล้วก็โลกและอวกาศ อย่างเงี้ย แล้วก็มี option ที่เป็นของจุฬาภรณ์ก็จะมีเรื่องของพันธุกรรมเบื้องต้น ก็การออกแบบการทดลองที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆ แบบเนี้ยนะคะ